สวัสดีครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มอนซี่ช็อปสอง ดอท คอม นะฮะ วันนี้จะมารีวิวตัวกล้องชื่อรุ่นว่ากล้อง W-POWER นะฮะ จะมีสามารถทำการต่อเป็นส่วนของบลูทูธนะฮะ เข้ากับส่วนของมือถือเพื่อฟังเพลงได้นะฮะ แล้วก็สามารถเป็น Wireless Charger ได้ด้วยในตัวนะฮะ ชื่อรุ่นว่า W-POWER นะฮะ เดี๋ยวมา unbox กันดูนะฮะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ เปิดมาก็เจอส่วนของ manual นะฮะ คู่มือนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของสายชาร์จให้นะครับ แล้วก็นี่คือตัว W-POWER ที่มีกล้องซ่อนอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูกันว่าสามารถตัวกล้องมันจะอยู่ตรงไหนนะฮะ แล้วก็จะมีส่วนของตัว เอ่อ card reader มาให้ แล้วก็มีส่วนของตัวเอาไว้ reset ของตัวกล้องมาให้นะฮะ ไม้จิ้มนะครับ มาดูที่ตัวกล้องก่อนนะครับ ตัวกล้องก็จะเป็นส่วนของตัวเหมือนที่ชาร์จนะฮะ ไม่ ซึ่งไม่รู้สามารถชาร์จได้จริงเปล่า เดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะฮะ ด้านหน้าก็จะมีหน้าเลนส์แอบอยู่ตรงนี้นะฮะ กล้องความละเอียดถึง สองล้านพิกเซลนะฮะ แล้วก็จะมีส่วนของบลูทูธเพื่อ connect เข้ากับตัวมือถือเราเพื่อให้ใช้ส่วนของ speaker phone ได้ด้วยฮะ เป็น speaker อยู่ตรงนี้นะฮะ นะฮะ ก็จะมีส่วนของ on off อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ปุ่มบลูทูธอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นช่องใส่ memory card นะฮะ แล้วอันนี้ก็เป็นส่วนของ ยู เอส บี นะครับผม ด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะฮะ เป็น คิว อาร์ code เพื่อสแกนเข้ากับตัว เอ่อ อุปกรณ์นะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง test ดู อ่า ลองเปิดตรงนี้ขึ้นมานะฮะ มันก็จะบอกว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองเอาโทรศัพท์ผมวางลงไปดูนะฮะ อ่า แล้วเป็นรุ่นที่รองรับส่วนของ Wireless Charger นะฮะ อาจจะชาร์จได้ นี่ฮะ ขึ้นชาร์จนะฮะ ซึ่งแปลว่าต้องเป็นรุ่นที่รองรับ Wireless Charger สามารถชาร์จกับตัวอุปกรณ์นี้ได้เลยนะฮะ เป็น Wireless Charger ได้นะครับผม แล้วก็ ตรงนี้จะบอกสถานะแบตเตอรี่นะฮะ จะมีไฟอยู่นะฮะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของการเปิดกล้องนะฮะ เพื่อเราเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับ เราสามารถกดตรงนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง test ส่วนของบลูทูธให้ดูนะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมือถือมือถือ sync ดูนะฮะ นะฮะ จะเจอคำว่า บี ที นะฮะ ผมลบแสงให้หน่อย บี ที อย่างนี้นะฮะ คลิกเข้าไปนะครับ คราวนี้ขึ้นว่า Connect แล้วนะฮะ ผมจะลองเปิด YouTube นะฮะ นี่ผมจะเปิดเป็น Base Test นะฮะ เสียงออกลำโพงนะครับ นะฮะ ถ้าผมหยุดเพลงนี้นะฮะ ก็หยุดนะฮะ เสียงถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โอเค นี่เป็นส่วนของการ test ส่วนของบลูทูธครับ ต่อมามา test ส่วนของตัวกล้องกันนะฮะ เราต้องโหลดแอปก่อนนะฮะ มันจะชื่อว่า เอช ดี Smart ไอ พี ซี นะครับ จะเป็นแอปตัวนี้นะฮะ ซึ่งผมได้ติดตั้งไว้แล้วนะครับ เราหลังจากนั้นนะฮะ เข้ามาในส่วนของหน้า Wi-Fi นะครับ จะเจอกับตัวนี้นะฮะ Wi-Fi มันจะขึ้นตรงนี้เป็นชื่อแปลกๆ ไม่มี password นะฮะ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เราขอเชื่อมกันสักครู่นะฮะ โอเค เชื่อมกันแล้วนะฮะ แล้วก็เข้าไปที่ส่วนของแอปได้เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ซึ่งผมมีกล้องอยู่หลายตัวฮะ นี่มัน add อัตโนมัติเลยนะฮะ เข้ามาได้เลย Default password ก็คือ แปดสี่ตัวนะครับ นี่นะฮะ หน้าเด่นเขาแอบอยู่ตรงนี้ นี่นะฮะ ตรงนี้ ผมจะลองถ่ายดู ความชัดถือว่าชัดใช้ได้เลยนะฮะ สังเกต แสงอาจจะน้อยไปหน่อย ผมเพิ่มแสงให้ นี่ฮะ ภาพถือว่าชัดมากนะฮะ นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ ถือว่าชัดใช้ได้เลยนะครับ ภาพ แล้วก็ลื่นไหลด้วยนะฮะ ผมจะลองโหมดอื่นดูนะครับ ก็จะมีโหมดถ่ายภาพนิ่งนะฮะ สังเกตนี่คือถ่ายภาพนิ่งนี่นะฮะ ถ่ายภาพนิ่งได้ อันนี้เป็นอาการอัด record วิดีโอลงในมือถือเรานะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเดินให้ดู ปิด record กดตรงนี้นะฮะ สามารถกลับภาพได้นะฮะ ซ้ายขวา อ่า นี่กลับภาพซ้ายขวาครับ อินฟราเรดผมไม่แน่ใจว่ามีไหมนะฮะ ผมจะลอง test ดูว่าในที่มืดมันจะอินฟราเรดทำงานไหมภาพถือว่าชัดมากนะครับ เนี่ยนะภาพ ขนาดที่แสงน้อยนะครับผมว่าภาพมันดีมากจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมขอไปลองวางในที่มืดดูนะฮะว่าภาพเป็นยังไง ตัวกล้องมีอินฟราเรดด้วยนะครับนี่ สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะฮะถ้าเกิดผมปิดอินฟราเรดสังเกตว่ามืดไปเลยนะฮะเคยเปิดอินฟราเรด นี่นะครับภาพสว่างขึ้นมา สังเกตนะฮะถือว่าโอเคเลยนะครับนี่การ test ส่วนของภาพในที่มืดนะครับผม เดี๋ยวมาดูการ test ส่วนอื่นกันต่อครับ ต่อมามาดูโหมดอื่นๆของกล้องนะครับ ถ้าเราใส่ Memory Card เราสามารถ Playback ผ่านตรงนี้ได้นะฮะแต่ผมไม่ได้ใส่ Memory นะฮะ จะเป็นปุ่มรูปตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่รูปเฟืองนะฮะ มาที่ Modify Setting นะครับ เราสามารถตั้งส่วนของ Password ได้ตรงนี้นะฮะเปลี่ยน Password ได้ นะครับแล้วก็ Wi-Fi Config เป็นส่วนของการ เอ่อทำให้กล้องเรา เอ่อออนไลน์ได้นะฮะผมลดแสงหน่อย นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของ Insert ที เอฟ card นะครับเป็นส่วนของ Memory Card นะครับซึ่งผมไม่ได้ใส่มันก็สามารถตั้งได้ว่าให้ Record เสียงด้วยไหมเป็น loop Record ไหมเช่น Memory เต็มให้วนทับไหม นะครับผมสามารถทำได้นี่ก็ All Day Record สามารถ Record ทั้งวันไหม นะครับเราสามารถตั้งเป็น Motion ก็ได้หรือ All Day Record ก็ได้นะครับผม แล้วแต่เราเลย นี่เป็นส่วนของ Motion Alarm นะครับเราสามารถตั้งได้ให้มันแจ้งเตือนมานะครับผม แล้วก็ Time Time Sync นะฮะให้กดทีแรกทีหนึ่งนะฮะเพื่อให้มัน sync เป็นเวลาณปัจจุบัน นะครับผม เสร็จแล้วฮะเดี๋ยวผมจะลอง ดูภาพนะฮะภาพคมชัดจริงนะครับตัวนี้ ยอมรับเลยนะฮะ Full เอช ดี แท้นะครับ นี่นะฮะแล้วก็ค่อนข้างไหลลื่นนะฮะ ลองซูมดู นะภาพ คมชัดมาก นะฮะ ก็ นี่นะฮะถ้าเกิด motion เนี่ยมันจะแจ้งมาตรงนี้นะฮะ motion alarm มันจะบอกเลยว่าเกิดการ motion ตอนกี่โมง นะครับต่อมาผมจะสอนตั้งในส่วนของการดู ทำให้กล้องออนไลน์นะฮะ ก็ไปที่รูปกล้องนะครับที่รูปเฟืองนะครับ ไปที่ device setting แล้วก็ Wi-Fi config นะมันจะ search หา Wi-Fi รอบๆนะถ้าเกิด Wi-Fi อยู่ใกล้ๆตัวนี้ต้องอยู่ใกล้ๆ Wi-Fi นะฮะแล้วก็ คลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้ทีนึง จะหา Wi-Fi ที่ใกล้กับตัวเรานะครับ พอเราเจอ Wi-Fi ของเราแล้วฮะเราคลิกเข้าไปก็ใส่ password Wi-Fi ของเรานะฮะ ต้องมั่นใจว่า password ถูกนะฮะ มันเชื่อมต่อกันไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นรอสักครู่นึงฮะ ตัว device จะ reboot นะฮะ W-POWER นะฮะ รุ่นนี้พอมา reboot เสร็จ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมจะสามารถดูออนไลน์ได้ไหมครับ ต่อมาสังเกตมุมขวาบนของผมนะฮะ จะเป็นส่วนของ สี่จี นะครับ เนี่ยนะฮะ มาเข้าแอปนะครับ แล้วก็ปิดแอปก่อนนะฮะ แล้วก็เข้าแอปนะฮะ เอช ดี Smart ไอ พี ซี นะฮะ เข้าแอปใหม่เลยนะฮะ สังเกตดูนะฮะ กล้องต้องเป็นต้องออนไลน์อยู่นะครับ เนี่ยนะฮะ ตัวบนสุดนะฮะ ออนไลน์อยู่ ใช้ สี่จี ดูนะฮะ แปลว่าผมอยู่นอกบ้านผมใช้ สี่จี เข้ามาดูได้นะครับ นี่คือตัวกล้อง อาจจะดีเลย์กว่าการต่อ Wi-Fi Direct โดยตรงนะครับ นี่นะฮะ เป็นตัวกล้องที่เราใช้ สี่จี เข้ามาดูนะฮะ ตัวนี้เลย เดี๋ยวเข้าให้ดูอีกรอบนะฮะ เอช ดี Smart ไอ พี ซี นี่นะฮะ นี่คือภาพจากกล้องโดยตรงเลยนะฮะ ตอนนี้เลย สดๆ นะครับ โอเค ต่อไปมาดูส่วนของการรีวิวส่วนของภาพจริงของตัวกล้องกันนะครับ ตัวกล้องถ้าเกิดเราต้องการรีเซ็ต Wi-Fi เราสามารถรีเซ็ตได้นะครับ โดยใช้ตัวที่เป็นตัวจิ้มนะฮะ เราสามารถใช้ตัวจิ้มได้นะครับ เวลาเราเกาะ Wi-Fi แล้วต้องการรีเซ็ตเราก็กด กดตรงนี้ค้างนะฮะ มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อกดค้างไปนะครับ มันก็จะเป็นการรีเซ็ตตัวกล้องนะครับผม เรียบร้อยครับ เราสามารถวางเรียงได้ทุกที่นะฮะ ทำให้คนไม่รู้นะครับว่ามันคือกล้อง นี่ส่วนของการติดตั้งครับ
มันไม่ใช่เรื่องการปฏิรูปเลยโค่นด้วยล้มด้วยขุดรากถอนโคนกันเลยทีเดียว และพูดจาเนี่ยด้วยสรรพนามที่ไม่สมควรที่เราจะพูด
ของทีมชาติไทย อีกนาทีผู้รักษาประตูของตำรวจศาสตร์นั้นก็เป็น